สวัสดีครับวันนี้กับผมจ่าสาย bet วันนี้เราจะมาเล่น spin กันที่เว็บ Kick Off Bet ทุน สองพัน มาดูกันวันนี้เราจะมาบวกเท่าไหร่ครับ จัดไปทีละห้าสิบ ไปไป ดอกแรกว่าไง เกือบจะได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไปกันต่อ เสียไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆอย่าท้อ ค่าเหล้าค่าเบียร์ต้องมาแล้วมั้งวันนี้ ท่านฮ่องเต้แจกตังค์ไหมหกบาทไอชิบหาย ไปกันต่อ จัดไปที่ ยี่สิบห้าครั้ง เอาแล้ว เอาแล้ว ได้คืบจะเอาศอก วันนี้หาตังค่าเหล้าค่ากับข้าวให้เมียหน่อยเว้ย โดนไปครับดอกนี้ แตกง่ายแตกเยอะต้อง Kick Off Bet เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นนะครับจ่ารับประกัน แตกทุกวัน แตกแล้วแตกอีก มาดูกันครับวันนี้จะแตกให้จ่าไหม บอกเลยถ้าแตกในเว็บเสร็จเดี๋ยวจ่าไปแตกอื่นต่อด้วย ไป เรื่อยๆครับเล่นสล็อต ใจเย็น อย่ารีบ สามแถวไม้เห็นนะครับเมื่อกี้ โอ้โห จัดไปจัดไป ท่านฮ่องเต้วันนี้จะโดนจ่าไหมฮ่องเต้หรือจะสู้จ่า เจ็บทุกดอก บอกเลย เอายังไง เพิ่มเบ็ดกันเล็กน้อย ค่ากับข้าวกำลังลอยมา อื้อหือ ไอชิบหาย เกือบโดนจ่าแล้วไหมล่ะ ไป แม่ แม่ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเว้ยวันนี้ สำหรับท่านไหนที่เล่นไม่เป็นนะครับ ทางเรามีสอนเล่นนะครับ สอบถามได้ทาง แอดมินและทีมงานเลยนะครับ ไป ขอลดหน่อยแล้วกัน กลัวไม่ได้ค่ากับข้าววันนี้ ไป ไปเรื่อยๆ อย่าย่อท้อ อืม ไป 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 ว่าไงดอกนี้ โอ้ ค่ากับข้าวเริ่มเรียนราง ต้องเพิ่มเบ็ดสักหน่อยละ จังหวะนี้ แม่ ยี่สิบกลัวจะไม่ได้ค่ากับข้าว ขอยี่สิบห้าก่อนได้ไหม เอาแล้ว ยังไง อื้อหือ ถ้าสิบมาอีกตัวละมึงเอ้ย เอาแล้วไอสัตว์โบนัสแตก จ่าบอกแล้วครับ เว็บนี้ แตกบ่อย แตกเยอะ มาดูกัน โบนัสเราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห มาแล้ว มาอีกหนึ่ง อื้อหือ มาอีกสอง แหม แตกบ่อยจริงๆเว็บนี้ พี่หนึ่งในใจจ่าต้อง Kick off Bet เท่านั้นนะ แตกบ่อย แตกจริง แตกเยอะซะด้วย อื้อหือ มาดูกัน โอ้โห ไอชิบหาย ดูมันแตก ดูมันแตก อือหือ ค่ากับข้าวจ่าวันนี้ ทุน สองพัน บวกมา หกพัน กว่าบาทวันนี้ อือหือ ไปต่อ ค่ากับข้าวกูได้แล้ววะวันนี้ จ่าบอกแล้วครับ แจกหนัก แจกจริง ต้องเว็บนี้เท่านั้น มีมาหยอดก่อนจาก โอ้โห แหม